ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ ที่เราพูดถึงกรณีของจอห์นนี่ เดปป์ที่เขาถูกถอดออกไปจากหนัง แต่เรียกว่าถูกถอดก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะ เพราะแกเขียนในจดหมายว่าทาง Warner Brothers มาขอคุย มาขอคุยกับจอห์นนี่ เดปป์บอกว่าเออเฮียมันขนาดนี้แล้วเนี่ยเออเฮียพิจารณาตัวเองออกไปจากโปรเจกต์นี้ก่อนไหมเราจ่ายตังค์ให้ตามสัญญาเหมือนเดิมนะ แต่เฮียออกไปก่อนไหมมันไม่ดีอ่ะตอนนี้หนังเราคุณภาพก็ไม่ดีโดนด่าก็โดนด่าเยอะ แล้วก็อีกสารพัดปัญหา ถ้าเฮียออกไปก่อนอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เพราะว่าเฮียข่าวเยอะเหลือเกินแล้วเพิ่งแพ้เดอะซันมาด้วยนี่จอห์นนี่ เดปป์ก็ถอยออกไปอย่างชัดเจนครับ แต่เรื่องราวที่เกี่ยวกับจอห์นนี่ เดปป์กับหนังชุด Fantastic Beasts ยังไม่จบแค่นั้นครับ มีข้อมูลอีกหลายๆ จุดที่น่าสนใจแล้วน่าพูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเห็นของเพื่อนที่อยู่ในหนังชุดเดียวกัน อย่างคุณจูดลอที่รับบทเป็นนักแสดงที่เล่นคู่กันเลยครับ เล่นคู่กันแต่แทบจะไม่ได้อยู่ในเฟรมเดียวกันเลยในหนังภาคที่แล้วครับ คือผมหารูปอยู่คิดว่ามีรูปที่อัลบัสดัมเบิลดอร์กับเกลเลิร์ต grindelwald อยู่คู่กันเนี่ย แค่อันเดียวแค่ใบเดียว และไม่ได้อยู่ในซีนเดียวกันด้วย เป็นการยืนอยู่อัลบัสดัมเบิลดอร์มองกระจกอยู่ แล้วก็ grindelwald โผล่มาในกระจก แต่จูดลอก็มาพูดถึงจอห์นนี่ เดปป์ครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ผมว่ามันน่าจะชัดเจนขึ้นครับ ว่าทำไม Warner Brothers ถึงตัดสินใจเอาจอห์นนี่ เดปป์ออกไป รวมไปถึงกรณีของ แอมเบอร์ เฮิร์ด นะครับ ที่ตอนนี้ล้านกว่าเสียงแล้วครับ ที่เข้าไปใน change dot org ที่บ้านเราเข้าไม่ได้แล้วนะ ไม่ต้องไปพยายามโหวตแอมเบอร์ เฮิร์ดนะฮะ เป็นล้านกว่าเสียงที่ไม่มีคนไม่มีประชากรชาวไทยอยู่ในนั้นนะฮะ เพราะเราเข้าไม่ได้นะครับ ก็มีผลต่อแอมเบอร์ เฮิร์ดขนาดไหนในการรับบทมีราต่อใน Aquaman ภาค สอง นะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ เริ่มที่กรณีของจูดลอครับ เรารู้กันดีว่าจูดลอเนี่ยอยู่ในหนังชุด Fantastic Beasts แล้วก็รับบทเป็นอัลบัสดัมเบิลดอร์ในวัยหนุ่มนะครับตัวจูดลอเองเนี่ยถูก Entertainment Weekly สัมภาษณ์ครับ คือเป็นคราวดีเขาเรียกว่าคราวดี คราวซวย ซวยแล้วโชคดีไม่รู้ มามีคิวสัมภาษณ์กับ Entertainment Weekly ในสัปดาห์ที่จอห์นนี่ เดปป์มีปัญหาพอดีครับงั้นเขาก็ไม่หยุดแล้วฮะ นักข่าวฝรั่งเขาไม่ได้มีมารยาทเหมือนนักข่าวไทยครับ นักข่าวไทยไม่รู้มีมารยาทหรือว่าช่วยๆกันนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าอยู่ในการโปรโมทหนังเรื่องไหนเขาจะไม่ถามหนังเรื่องอื่นเลยครับ ถือว่าเสียมารยาท นักข่าวฝรั่งไม่ค่อยมีมารยาทนะครับ อยู่ที่ไหนก็กูจะถามว่าจะทำไมแล้วเขาก็ถามครับ Entertainment Weekly ถามปัญหาของ จอห์นนี่ เดปป์กับหนังชุด Fantastic Beasts ว่าจูดลอในฐานะเป็นหนึ่งในนักแสดงที่อยู่ในจักรวาลนี้ จูดลอมีความเห็นกับกรณีนี้อย่างไรบ้าง จูดลอบอกว่านี่เป็นหนังฟอร์มยักษ์มากๆเลยครับ แล้วก็มันมีเนื้อหาที่สลับซับซ้อนอยู่หลายชั้นเลย นี่อาจจะเป็นหนึ่งในหนังฟอร์มใหญ่ที่สุดที่ตัวเขาเองเคยทำงานมานะ ที่ตัวจูดลอเองนะครับ พอสถานการณ์มันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ทำได้แค่คล้อยตามสิ่งที่สตูดิโอตัดสินใจไป นั่นเป็นทั้งหมดที่ผมทำได้ตอนนี้ครับ เพราะยังไงคุณก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของคุณออกมาให้ดีที่สุดแค่นั้น นั่นก็คือจู๊ด ลอว์เองเคารพการตัดสินใจของสตูดิโอเพราะรู้สึกว่าสตูดิโอเป็นเจ้าของหนังและเป็นคนที่ไม่มีใครอยากจะให้หนังประสบความสำเร็จไปมากกว่าสตูดิโอครับ สิ่งที่ Warner Brothers ตัดสินใจทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องของการทำเพื่อสังคมอันดีงามทำเพื่อลงโทษผู้ที่กระทำผิดทำให้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างว่าไม่มีเลยฮะ Warner Brothers ทำอะไรก็ตามเนี่ยตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขเดียวคือทำเพื่อให้หนัง Fantastic Beasts ประสบความสำเร็จฉะนั้นเขาคิดว่าการเอาจอห์นนี่ เดปป์ออกไป น่าจะทำให้หนัง Fantastic Beasts ที่เหมือนกำลังจะร่วงลงในภาค สอง ขยับกระเตื้องขึ้นได้ หลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันไหมจอห์นนี่ เดปป์เป็นจุดขาย เราจะไม่พูดถึงจอห์นนี่ เดปป์ในฐานะจุดขายนะครับ แต่สิ่งที่ผมไปเจอมาเรื่องราวของตัวละครจอห์นนี่ตัวละครที่จอห์นนี่ เดปป์รับอย่างเกล rt grindelwald ที่มาโผล่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวในหนังชุด Fantastic Beasts uh, The Crime of Grindelwald อันนั้นเล่นเป็นเป็นตัวละครหลักเลยครับ แต่แกโผล่มาครั้งแรกในตอนท้ายของหนังชุด Fantastic Beasts and Where to Find Them นั่นคือหนังภาคแรก หนังภาคแรกเนี่ยเข้าฉายในปี สองพันสิบหก นะครับ ในขณะที่คดีของจอห์นนี่ เดปป์เนี่ยเริ่มต้นฟ้องร้องกับแอมเบอร์ เฮิร์ดแล้วเริ่มมีคลิปนู่นนี่นั่น มีรอยฟกช้ำดำเขียว ปรากฏมาในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากนั้น หนึ่ง ปี ตามมาด้วยหนัง Crime of Grindelwald เข้าฉายในปี สองพันสิบแปด ครับ ถือว่าเป็นคราวซวยของ Fantastic Beasts ครับ ที่หลังจาก cast จอห์นนี่ เดปป์มาปุ๊บ จอห์นนี่ เดปป์ก็เริ่มมีภาพแบบนี้เกิดขึ้น ซวยเนี่ย ถามว่ามันมีผลต่อความรู้สึกของแฟนคลับอย่างนั้นจริงๆเหรอ เพราะว่าณวันนี้เนี่ย ผมก็มานั่งคิดมาหาข่าวมานั่งดูโซเชียลมีเดีย เออ การตัดสินใจของ Warner Brothers ถ้าดูเฉพาะปัจจุบันจริงๆเนี่ย มันก็ดูแปลกๆเนอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเห็นว่ากระแสสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะ Twitter Facebook อะไรแบบเนี้ย ไอ้ที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นการต่อต้านแอมเบอร์ เฮิร์ดเอาอีแอมเบอร์ เฮิร์ดออกไปจากอควาแมนไปทำ change dot org อะไรกันมากมาย ไอ้การต่อต้านจอห์นนี่ เดปป์บอกว่าเราต้องเอาผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงกับอดีตภรรยาออกไปจากวงการบันเทิงอะไรแบบเนี้ย เราแทบไม่เห็นกระแสณวันนี้นะฮะ เหมือนกับว่าเราแทบจะไม่เห็นกระแสต่อต้านจอห์นนี่ เดปป์เลย แล้ว Warner Brothers จะมาอ่อนไหวแบบนี้ทำไม Warner Brothers จะมาอ่อนไหวกับสิ่งที่ไม่มีกระแสเนี่ยนะ มันก็ดูแปลกๆ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เรื่องนี้เคยเป็นเรื่องมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอน Fantastic Beasts and Where to Find Them จบลง พอโปสเตอร์หนัง Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald ปรากฏมาพร้อมกับวันฉาย สิ่งที่แฟนคลับทำก็คือ เขาขึ้นแคมเปญ Fantastic Beasts The Crime of Johnny Depp มาครับ ถ้าใครย้อนหลังกลับไปดูข่าวในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย จะเห็นว่ากลุ่มแฟนคลับของ Harry Potter จำนวนมากครับ ออกมาต่อต้าน ออกมาต่อต้านการที่ Warner Brothers ตัดสินใจ casting เอา จอห์นนี่ เดปป์มารับบทเป็น Gellert Grindelwald เสียงตอนนั้นหลายคนมีกระทั่งไปตัดรูปออกจากโปสเตอร์หลักนะครับ เสียงตอนนั้นหลายคนรู้สึกว่า ทำไมไม่เอาโคลินฟาเรลเล่นบทนี้ต่อไป เหมาะสมจะตาย แล้วไอ้กรณีที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย การต่อต้านของแฟนแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์และแฟนๆ Fantastic Beasts เนี่ย มันรุนแรงนะครับ มันรุนแรงถึงขั้นว่าอันดับแรกเดวิดเยสผู้กำกับต้องออกมาให้สัมภาษณ์เองครับ ว่าทำไมเขาถึงเลือกจอห์นนี่เดปป์และเดวิดเยสก็พยายามอธิบายเอาไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แกบอกว่าจอห์นนี่เดปป์อยู่ในกองเนี่ย ดู nice มากดูดีมาก ผมไม่รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าผู้ชายที่ผมทำงานด้วยอยู่นี้เขาเป็นคนน่ารักมากครับ รวมทั้งอดีตแฟนเขาก็ออกมาให้ข่าว มันช่างไม่เหมือนกับไอ้คนที่เขาโดนฟ้องอยู่เลย ฉะนั้นเราไว้ใจจอห์นนี่เดปป์ กระแสก็ไม่เบาลงครับ จอห์นนี่เดปป์ก็ยังคงถูกต่อต้านจากแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ดี จนกระทั่ง เจ เค Rowling เองต้องมาเขียนแถลงการณ์ครับ เป็น statement ในเว็บไซต์ส่วนตัวของ เจ เค Rowling เพื่ออธิบายว่าจอห์นนี่เดปป์เป็นนักแสดงที่เหมาะสมในการมารับบทเป็นเกล grindelwald ในหนังชุด uh, Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald เจ เค Rowling อธิบายทำนองว่าคือไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าการได้ร่วมงานกับจอห์นนี่เดปป์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ เขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากๆ เท่ากับว่าฝั่งใหญ่ๆ ที่เป็นคนควบคุม Fantastic Beasts อยู่ ออกโรงปกป้องจอห์นนี่เดปป์อย่างสูงมากครับ ออกตัวแล้วเป็นคนเอาเครดิตตัวเองบอกกับ Warner Brothers ว่าเราต้องใช้นักแสดงคนนี้ คือกระแสจอห์นนี่เดปป์มันแรงกระทั่งว่าเดนเรดคลิฟเองเนี่ย ไอแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้แล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่ในหนังชุด Fantastic Beasts เนี่ย ยังโดนนักข่าวยื่นไมค์ถามเลยครับว่าคุณมีความเห็นอย่างไรบ้างที่ Warner Brothers cast คนที่มีกรณีทำร้ายร่างกายอย่างจอห์นนี่เดปป์มีข่าวจะอยู่ในคดีฟ้องร้องที่จะเป็นคดีอาญาอยู่แล้วเนี่ย มาอยู่ในหนังชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งมันเป็นหนังเด็ก ซึ่งมันเป็นหนังที่ควรจะมีแต่ความแบบเขาเรียกว่ามีแต่ความดีงามอย่างนั้นน่ะ ไม่ควรจะมีดาราที่เป็นแบบนี้อยู่ไหมเดนนี่เรดคลิฟก็ตอบแค่กลางๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก แต่ว่ามันแสดงให้เห็นว่าตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากครับ ฉะนั้นผมว่าถ้าประมาณ สาม ปีที่แล้วเรื่องนี้เคยเป็นแผล เคยเป็นแผลให้กับหนังชุด Fantastic Beasts ประกอบกับพอ Warner Brothers รู้สึกว่าตัดสินใจว่าไม่เรายืนยันจะใช้จอห์นนี่เดปป์ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เราอยากรู้เราอยากลองเราจะไปต่อ แล้วรายได้มันลดเยอะเขาก็มีสิทธิ์จะมารู้สึกฮะว่าเอ๊ะเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่า เกี่ยวไหมแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ชอบเขาหรือเปล่า มาถึงวันนี้เหลือเชื่อฮะว่า Warner Brothers จะได้โอกาสตัดสินใจแบบนี้อีกครั้ง เราตัดสินใจใหม่ดีกว่า สาม ปีที่แล้วเราตัดสินใจไปแล้วว่าให้จอห์นนี่เดปป์ไปต่อ ฉะนั้นครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราลองเขาออกไปจากโปรเจกต์ดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไรมันจะดีขึ้นหรือไม่ นี่คือการตัดสินใจของสตูดิโอนะครับ ตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกมันจะส่งผลกับหนังขนาดไหน หรือความจริงแล้ว ดาราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้หนังเรื่องนี้ได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์หรือจะดีจะแย่จะไม่สนุกหลายคนแสดงความเห็นเหมือนกันครับว่ามันหนุกไม่หนุกเพราะว่าบทมันไม่ดีภาคสองบทมันไม่ดีอะไรแบบนั้นมากกว่าเขาก็พยายามปรับแล้วครับลองดูครับกำหนดฉายยังอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกรณีของจอห์นนี่ เดปป์ครับแต่ไม่จบแค่นั้นครับเมื่อพูดถึงจอห์นนี่ เดปป์มันก็ต้องพูดถึงแอมเบอร์ เฮิร์ดด้วยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นคู่ขนานกันเลยครับจอห์นนี่ เดปป์ถูกไล่ออกคนทั่วโลกโดยเฉพาะแฟนๆจอห์นนี่ เดปป์เนี่ยทวงถามความเป็นธรรมจาก Warner Brother เพราะว่า Warner Brother เป็นเจ้าของ Aquaman เหมือนกันครับ Warner Brother เป็นเจ้าของ ดี ซี Extended Universe หรือว่า World of ดี ซี เหมือนกัน เขาก็แสดงความเห็นกันว่าในเมื่อจอห์นนี่ เดปป์ต้องออกจากหนังชุด Fantastic Beasts ด้วยกรณีนี้ยายแอมเบอร์ เฮิร์ดก็ควรจะต้องถูกเฉดกระบาลออกไปจาก Aquaman เหมือนกัน เพราะว่ากรณีนี้ในคลิปเสียงที่เราฟังกันมา สิบสี่ คลิป มันมีอยู่คลิปหนึ่งครับที่แอมเบอร์ เฮิร์ดพูดและเป็นเสียงจอห์นนี่ เดปป์ยืนยันกันอย่างชัดเจนว่าแอมเบอร์ เฮิร์ดทำร้ายร่างกายจอห์นนี่ เดปป์ไม่ใช่จอห์นนี่ เดปป์ทำร้ายร่างกายแอมเบอร์ เฮิร์ดแต่ยังไงซะมันเป็นแผลทั้งคู่เลยฮะไอ้จอห์นนี่ เดปป์นิ้วขาดแอมเบอร์ เฮิร์ดหน้าช้ำไม่รู้อีลุงตุงนางกันอีท่าไหนครับแต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมไม่เอาออกไปทั้งคู่เลยเขามีการพยายามจะวิเคราะห์นะครับว่าไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามคือผมไม่อยากพูดเรื่องคดีความเป็นคดีแพ่งคดีอาญาอะไรพวกนี้นะครับคือนักข่าวต่างประเทศเขาวิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้ว่าลักษณะคดีมันต่างกันลักษณะสัญญากับการบอกเลิกสัญญามันต่างกันฉะนั้นเราไม่สามารถเอากรณีของจอห์นนี่ เดปป์มาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินเรื่องราวของแอมเบอร์ เฮิร์ดได้มันเป็นคนละเรื่องกันหลังจากเกิดกรณีกับจอห์นนี่ เดปป์ขึ้นทุกคนก็รู้ครับว่ามันมีการพยายามคือไอ้ change เนี่ยเวลามีแคมเปญแบบนี้ผมไม่เคยเห็นมัน change อะไรได้เลย <laughs> คนก็ไปลงกันเป็นเป็นล้านนะครับเพื่อบอกว่า remove Amber Heard จาก Aquaman สอง ไปเถอะดอกนี่ไม่เอาแล้วพฤติกรรมไม่ดีทำให้มีทำให้จอห์นนี่ เดปป์มีปัญหาแต่ Amber Heard เองกลับออกมาให้สัมภาษณ์กับ Entertainment Weekly ครับไม่รู้งวดเดียวกับจู๊ด ลอว์หรือเปล่านะครับ Amber Heard บอกว่าฉันตื่นเต้นมากๆกับจำนวนแฟนๆที่รักและชื่นชอบภาพยนตร์ชุด Aquaman ค่ะมันทำให้ Aquaman และมีราตื่นเต้นมากๆเลยนั่นหมายความว่าเราจะกลับมาฉันตื่นเต้นจริงๆที่จะได้ถ่ายทำเรื่องนี้ต่อไปค่ะเป็นการส่งสัญญาณครับว่าฉันยังอยู่ในหนังชุด Aquaman นะต่อให้คุณสักล้านหรือว่าสองล้านคนมาลงโหวตยังไงเนี่ยไม่มีผลนะจ๊ะไม่มีผลหรอกครับไม่มีผลจนกว่าคดีมันจะตัดสินเพราะว่าคดีของจอห์นนี่ เดปป์มันเป็นคดีกับ เดอะซัน คดีที่ฟ้องกับแอมเบอร์ เฮิร์ดยังไม่จบครับยังมีการพูดกันต่อไปมันไม่ใช่เรื่องว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิงผิดผู้หญิงทำร้ายผู้ชายไม่ผิดนะครับแต่มันอยู่ที่ชั้นศาลกับการพิจารณาคดีที่มันจะจบไม่จบลักษณะรูปคดีลักษณะการฟ้องร้องอะไรมันเรื่องนิติบัญญัติเรื่องการตัดสินของศาลนะครับผมก็อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับวุ่นวายมีความแตกต่างกันครับฉะนั้น รอดูต่อไปว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับใครไม่ชอบใครเห็นแอมเบอร์เฮิร์ดแล้วหงุดหงิดก็ไม่ต้องดูแล้วครับ Aquaman สองเนี่ยดูแล้วมันเกิดโทสะเปล่าๆอ้าวรอดูครับผมไม่รู้ว่าใครร้ายใครดีนะครับผมบอกหลายทีแล้วว่าผมเองผมไม่ได้สนใจหรอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดกับจอห์นนี่ เดปป์จริงๆแล้วใครผิดใครถูกนี่จากใจจริงเลยครับไม่ได้ทอแลเลยฮะผมไม่สนใจฮะ เขาจะฟ้องกันเขาจะไปมีใครพาใครขึ้นลิฟต์เขาจะใครตัดนิ้วใครเอาขวดขว้างใคร ผมฟังมาหมดแล้วครับคลิปเสียงคนนั้นแต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้ด้วยมันเยอะมากเลยครับแล้วมันอีลุงตุงนางฟังยากมากเลยแต่สิ่งที่ผมสนใจสองอย่างคือ Fantastic Beasts จะยังไงต่อ Aquaman จะยังไงต่อแล้วมันจะมีผลกับหนังทั้งสองเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยน่าสนใจครับรอดูก็แล้วกันครับอนาคตของ Fantastic Beasts ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่ายังไงก็ไม่มีจอห์นนี่ เดปป์ผมชอบจอห์นนี่ เดปป์ก็คือมือกรรไกรครับ Edward Scissorhands กับ เอ่อ Sleeping Hollow Ichabod Crane ผมชอบแถวๆนั้นครับ Ed Wood ด้วยก็ได้ ไอ้ใหม่ๆหลังๆมันแปลกๆฮะเออไอ้ไอ้ที่เป็น Mad Hatter เป็นอะไรอะ Charlie and Chocolate Factory กระทั่งที่เป็น Grindelwald เนี่ยผมก็แปลกๆฮะเออผมไม่ได้ตื่นเต้นกับมัน ผมชอบ Newt Scamander เออผมจะบอกแบบนี้เลยชัดเจน กูไม่สนใจกัน คือมันเล่าเรื่อง Newt Scamander น้อยไปแม้ว่าภาคสองเนี่ยผมชอบ Newt Scamander ผมว่าเรื่องราว Newt Scamander น่าสนใจดีคือตอนนี้ทุกคนสนใจอะไรเหรอ <laughs> Fantastic Beasts ประทานโทษนะครับเอ็ดดี้เรดแมนเป็นพระเอกครับให้ความสนใจเฮียคนนิดนึงไม่มีใครสนใจเลยมันเต็มไปด้วยคนที่มีสีสันนะฮะหนังเรื่องเนี้ยตัว Newt Scamander ก็เลยจืดลงจืดลงนะฮะไอ้ไหนที่เอสรามิลเลอร์คืองาน gala premiere แต่ละทีมึงก็แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเออรอดูรอดูน่าสนใจมากๆฮะอนาคตของ Fantastic Beasts เนี่ยเพราะมันไม่ได้มีแผลแค่เรื่องจอห์นนี่ เดปป์ครับแผลมันเยอะไปหมดเลยแล้วมันดูตุปัดตุเป๋มากอ่ะเออมันตุปัดตุเป๋มากเลยอ่ะผมห่วงด้วยมันจะไปจบไหมเนี่ยเพราะมันวางไว้ตั้งห้าภาคนะครับเราก็มั่นใจเนาะตอนแรกอะว่าพอ Warner หมด Harry Potter ไปพอ Fantastic Beasts มาเราก็โอ้โหมาแล้วเว้ย Harry Potter อันใหม่นี่คือท่าไม้ตาย ไม่ไหวฮะสุดท้ายก็ไม่รอดครับเออสุดท้ายก็ไม่รอด Fantastic Beasts ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะได้เงินแต่แนวโน้มก็ไม่ดีคำวิจารณ์มันแย่มากนี่แหละครับจุดที่น่าสนใจครับของหนังชุด Fantastic Beasts ครับว่าจะไปอย่างไรครับ